ห้า ขั้นตอนลดไขมันทั้งตัวได้นะครับใน สอง สัปดาห์โดยที่คุณไม่ต้องอดอาหารเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับสวัสดีครับผมนายแพทย์ธวัชพงศ์สวัสดิ์กิจไพโรจน์หรือว่าหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับที่ทุกคนรู้จักกันนะครับก็วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในเรื่องของการลดไขมันพร้อมกันทั้งตัวเนี่ยว่าคุณต้องทำอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นไขมันในช่องท้องไขมันบริเวณใต้ผิวหนังไขมันบริเวณพุงต้นแขนต้นขานะครับคุณสามารถเอาเทคนิค ห้า ขั้นตอนนี้เนี่ยไปใช้ได้นะครับนะแต่ก่อนอื่นนะครับหากคุณชมหมอหนึ่งจาก YouTube นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับและหากคุณชมหมอหนึ่งจาก Facebook หรือว่า ไอ จี นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามได้เช่นกันนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากหมอหนึ่งนะครับคราวนี้ย้อนกลับมานะครับในเรื่องที่เราจะคุยกันที่หมอหนึ่งบอกไปก็คือวิธีการลดไขมันทั้งตัวพร้อมกันเลยนะว่ามันทำยังไงบ้างนะครับวันนี้หมอหนึ่งสรุปมาให้ใน ห้า ขั้นตอน แต่ก่อนอื่นที่คุณจะไปรู้เนี่ยคุณจะต้องเข้าใจก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ยคุณอาจจะมีความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับการลดไขมันนะครับใครที่เคยเชื่อว่าจริงๆแล้วการลดไขมันเนี่ยมันคือการลดของมันมันคือการลดของทอดมันคือการออกกำลังกายหนักๆนะครับคุณโยนความเชื่อพวกนั้นเนี่ยทิ้งไปก่อนได้เลยเพราะว่าจริงๆแล้ววิธีการลดไขมันพร้อมกันทั้งตัวหรือจะเรียกลดน้ำหนักลดความอ้วนเนี่ยเหมือนกันนะครับนะมันง่ายกว่านั้นมากๆเพราะว่าจริงๆเนี่ยคุณต้องย้อนกลับมาทำความเข้าใจกับร่างกายของคุณก่อนว่าร่างกายของคุณมันมีระบบพลังงานอยู่สองระบบด้วยกันคือใช้น้ำตาลเป็นพลังงานกับใช้ไขมันเป็นพลังงานแต่ก่อนเราไปเข้าใจว่าอ๋อการกินไขมันการกินของมันของทอดแคลอรี่มันเยอะเราเลยจำเป็นที่จะต้องลดของมันของทอดแต่หลายๆคนลองทำแบบนั้นแล้วรู้เลยว่ามันไม่ได้ผลถูกไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักการสะสมไขมันของร่างกายของคุณเนี่ยมันเกิดจากการที่หากคุณทานนะครับอาหารภายนอกเข้าไปเนี่ยแล้วร่างกายใช้ไม่หมดโดยเฉพาะอาหารที่เป็นน้ำตาลและแป้งเนี่ยมันจะถูกดูดซึมเข้ากระแสเลือดคุณนะครับน้ำตาลเหล่านั้นเนี่ยแล้วถ้าร่างกายของคุณไม่มีวิธีจัดการกับน้ำตาลในร่างกายที่มากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้คุณเป็นเบาหวานแต่เนื่องจากร่างกายของคุณเนี่ยมันเก่งมากเพราะฉะนั้นอาหารส่วนใหญ่ที่เป็นน้ำตาลเป็นแป้งเวลาย่อยและดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดคุณแล้วเนี่ยถ้าน้ำตาลในเลือดคุณสูงมันจะหลั่งฮอร์โมนออกมาบางตัวเพื่อเอาน้ำตาลเหล่านั้นไปเก็บนะครับคราวนี้มันเก็บในรูปของอะไรนะครับมันก็เอาไปเก็บในรูปแป้งบางส่วนที่ตับกับกล้ามเนื้อของคุณแต่เนื่องจากตับกับกล้ามเนื้อของคนเรามันไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือจากการที่คุณใช้น้ำตาลกับแป้งที่คุณทานไม่หมดเนี่ยจะถูกเอาไปสะสมในรูปของไขมันตามส่วนต่างๆของร่างกายนะครับเอาไปสะสมที่ตับบ้างนะเอาไปสะสมที่อวัยวะภายในในช่องท้องบ้างบางคนก็เลยรู้สึกว่าพุงใหญ่ๆถูกไหมบางคนก็เอาไปสะสมตามต้นแขนต้นขานะครับนะซึ่งถ้าใครดูรูปร่างนะครับพัฒนาการของตัวเองนะครับตั้งแต่ตอนที่เริ่มสะสมไขมันหรืออ้วนขึ้นเนี่ยคุณก็จะรู้เลยว่าจริงๆแล้วมันสะสมไขมันได้ไม่สิ้นสุดเลยเนาะเพราะฉะนั้นความจริงก็คือร่างกายของคุณเนี่ยมันไม่ได้สะสมไขมันจากการกินไขมันแต่มันเกิดจากการที่คุณทานแป้งกับน้ำตาลเข้าไปเยอะเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายของคุณเปลี่ยนแป้งกับน้ำตาลเหล่านั้นไปสะสมเป็นไขมันนะครับนะคุณควรจะต้องลดการทานแป้งกับน้ำตาลลงนะครับแต่หมอหนึ่งไม่ได้บอกว่าคุณทานแป้งกับน้ำตาลไม่ได้นะใครที่ติดตามช่องหมอหนึ่งมาจะรู้นะครับว่าหมอหนึ่งไม่ได้ห้ามทานแป้งกับน้ำตาลแต่สาเหตุที่แต่ก่อนคุณอ้วนเนี่ยมันเกิดจากการที่คุณทานน้ำตาลกับแป้งเนี่ยมากเกินไป มากเกินกว่าที่ร่างกายของคุณเนี่ยต้องการใช้มันเนาะโดยเฉพาะใครที่ทำงานออฟฟิศนั่งอย่างเดียวนะครับนะการที่ทานแป้งกับน้ำตาลเยอะๆนะตลอดเวลาทั้งวันจะทำให้คุณอ้วนขึ้นง่ายมากๆดังนั้นเพียงแค่คุณตัดน้ำตาลออกนะครับแล้วก็ลดการทานแป้งลงนะไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวพวกเส้นนะครับขนมปังนะผลไม้พวกเนี้ยนะครับนะมันจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถลดการเปลี่ยนแป้งกับน้ำตาลเหล่านั้นไปสะสมเป็นไขมันลงได้แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของคุณใช้พลังงานจากน้ำตาลกับแป้งลดลงนะครับมันก็จะสลับไปใช้พลังงานจากไขมันมากขึ้นซึ่งพูดง่ายๆไขมันเอามาจากไหนล่ะก็เอามาจากที่สะสมอยู่ในร่างกายของคุณนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนะครับถ้าคุณอยากจะลดไขมันทุกส่วนไปพร้อมๆกันเลยนะครับตอนนี้หมอหนึ่งยังไม่ได้พูดถึงเรื่องออกกำลังกายเลยนะเห็นไหมคุณทำแค่ข้อหนึ่งข้อเดียวนะครับคุณจะสามารถเอาไขมันในร่างกายของคุณมาใช้ได้มากขึ้นเลยทันทีแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำข้อหนึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยังทานแป้งกับน้ำตาลเป็นพลังงานหลักอยู่แล้วเวลาคุณไปออกกำลังกายร่างกายของคุณก็จะใช้แต่แป้งกับน้ำตาลเหล่านั้นเนี่ยนะเอามาเป็นพลังงานแล้วไขมันสะสมของคุณก็ไม่ได้ถูกใช้เลยเผลอๆแป้งกับน้ำตาลที่คุณกินมันมากเกินไปแล้วออกกำลังกายแล้วใช้ไม่หมดนะครับมันก็ยิ่งเอาไปสะสมเป็นไขมันอีกเพราะฉะนั้นคุณต้องทำข้อหนึ่งเนาะนะลดแป้งลดน้ำตาลสลับระบบพลังงานไปใช้ไขมันให้ได้นะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่งถัดไปนะครับข้อที่สองนะครับที่คุณควรจะต้องทำนะครับซึ่งมันง่ายมากๆเลยนะครับไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวเลยก็คือคุณควรจะต้องรวบการทานให้เป็นมื้อให้ได้คำว่ารวบการทานให้เป็นมื้อหมายความว่าอะไรแต่ก่อนเนี่ยคุณอาจจะเคยกินจุกจิกเช่นกินมื้อเช้าเสร็จตอนสายๆบ่ายๆนะเริ่มกินผลไม้กินเที่ยงเสร็จนะครับตอนบ่ายๆมีมื้อเบรกอีกนิดนึงแล้วก็กินมื้อเย็นแล้วก่อนนอนก็มีจิบนมก่อนนอนการทานแบบเนี้ยเป็นการที่ทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยได้รับพลังงานอยู่ตลอดเวลาจากภายนอกไม่มีช่วงของการที่ทำให้คุณเนี่ยได้หยุดพักการเอาพลังงานจากภายนอกและใช้พลังงานจากไขมันสะสมเลยนะเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทานสามมื้อคุณตั้งใจจะทานเช้ากลางวันเย็นพยายามเอาสิ่งที่คุณอยากทานทั้งหมดรวบแล้วเอาไปทานในมื้อเช่นคุณเคยทานมื้อเบรกนะครับเล็กๆน้อยๆเป็นนมขวดนึงตอนบ่ายๆคุณก็เอาไปรวมกับเที่ยงกินให้อิ่มไปเลยทีเดียวเนาะโอเคไหมเคยกินก่อนนอนก็เอาก่อนนอนไปกินรวบมื้อเย็นไปเลยทีเดียวผลไม้เคยกินช่วงเย็นๆอ่าลดปริมาณลงหน่อยแล้วเอาไปรวบกับมื้อเย็นเห็นภาพไหมแค่นี้ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยมีช่วงเวลาของการที่ระหว่างวันเนี่ยได้พักการรับพลังงานจากภายนอกเข้าไปแล้วใช้พลังงานจากไขมันสะสมบ้างนะครับนะอันนี้คือข้อที่สองนะง่ายมากเลยเห็นไหมปรับนิดเดียวเองนะครับแค่สองข้อแรกนะครับยังไม่ทันออกกำลังกายเลยคุณก็สามารถลดไขมันสะสมทั่วร่างกายไปได้เยอะแล้วนะคราวนี้ถัดไปนะครับข้อที่สามนะครับข้อนี้เนี่ยมันต่อเนื่องกับข้อที่สองเลยเนื่องจากว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทานพลังงานจากภายนอกเข้าไปเนี่ยคุณก็จะใช้พลังงานจากภายนอกเป็นหลักก่อนดังนั้นคุณควรจะต้องมีช่วงเวลาของการหยุดทานให้มากขึ้นเช่นแต่ก่อนคุณตื่นมาตั้งแต่เช้ากินตั้งแต่แปดโมงเช้า สิบโมงเที่ยงบ่ายสอง สี่โมงเย็นหกโมงเย็นสองทุ่มสี่ทุ่มเที่ยงคืนคือพูดง่ายๆคือกินตั้งแต่ตื่นยันนอนอ่ะถ้าคุณทานตั้งแต่ตอนตื่นยันนอนเลยร่างกายของคุณก็จะใช้พลังงานจากอาหารภายนอกตั้งแต่แปดโมงยันเที่ยงคืนหมายความว่าอะไรช่วงเวลาที่คุณใช้พลังงานจากไขมันสะสมภายในเป็นแค่ช่วงเวลาของการนอนเท่านั้นซึ่งบางคนตั้งแต่แปดโมงเช้ากินถึงเที่ยงคืนช่วงนอนคือเที่ยงคืนถึงแปดโมงเช้าแค่แปดชั่วโมงหมอหนึ่งบอกเลยว่ามันไม่เพียงพอต่อการเอาไขมันเก่าออกมาใช้ใครที่ชมคลิปของหมอหนึ่งแต่ก่อนนะครับหมอหนึ่งจะย้ำอยู่อย่างนี้เรื่อยๆเลยนะนะครับนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องเพิ่มเวลาของการที่มีช่วงของการหยุดทานในหนึ่งวันให้มากขึ้นอย่างน้อยถ้าคุณไม่เคยปรับอะไรมาก่อนเลยนะครับง่ายที่สุดนะหมอหนึ่งให้นักเรียนในกลุ่มของหมอหนึ่งซึ่งเขาอยู่กัน เจ็ดพัน แปดพัน คนในกลุ่มเนี่ยหมอหนึ่งบอกเลยนะว่าหมอหนึ่งให้เขาเริ่มปรับจากการที่มีช่วงเวลาของการทานกับการหยุดทานเป็นสิบสองชั่วโมงเช่นคุณตื่นมาคุณจะเริ่มทานมื้อแรกแปดโมงเช้าคุณก็ควรจะต้องหยุดทานก่อนสองทุ่มเพื่อให้ช่วงเวลาของการใช้พลังงานจากอาหารภายนอกเป็นแค่สิบสองชั่วโมงตอนแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มแล้วหลังสองทุ่มถึงแปดโมงเช้าอีกสิบสองชั่วโมงเริ่มใช้ไขมันจากไขมันสะสมทั่วร่างกายเห็นภาพไหมนะครับเนาะแบบนี้จะใช้ไขมันทั่วร่างกายได้ดีขึ้นแล้วมันจะดีกว่านั้นอีกถ้าคุณเริ่มฝึกจนชินแล้วอ่ะสมมติพรุ่งนี้เราเริ่มเลยนะว่าเราเริ่มหยุดกินตอนสองทุ่มเริ่มกินแปดโมงหยุดกินสองทุ่มวันถัดมาเราเริ่มรู้สึกชินขึ้นเริ่มกินแปดโมงหยุดกินหกโมงเย็นวันถัดมาเราเริ่มชินขึ้นเริ่มกินแปดโมงหยุดกินห้าโมงเย็นคุณจะเริ่มมีเวลาของการหยุดทานนานขึ้นเห็นภาพไหมและนั่นแหละนะครับคือช่วงเวลาที่ร่างกายของคุณจะเอาไขมันสะสมเก่านั้นออกมาใช้นะอันนี้คือข้อที่สามนะครับนะซึ่งจริงๆข้อนี้มันคือพื้นฐานของการทำ intermittent fasting นั่นเองหรือการทำ ไอ เอฟ ซึ่งใครที่อยากรู้ละเอียดมากขึ้นก็ลองกดลิงก์ที่อยู่ทางด้านบนนี้ก็ได้นะครับนะก็จะลิงก์ไปที่ลิงก์ของการทำ ไอ เอฟ แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปถึงตอนนั้นนะข้อที่สี่นะครับนะสำคัญมากๆถ้าคุณทำสามข้อแรกได้นะครับข้อที่สี่เนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยผอมเร็วขึ้นมากๆซึ่งข้อนี้คือการสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองทำไมหมอหนึ่งต้องสร้างกล้ามเนื้อด้วยล่ะนะครับการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยเปรียบเสมือนการสร้างเตาเผาพลังงานในร่างกายคือพูดง่ายๆแต่ละคนผอมแล้วก็คงไม่อยากที่จะกลับไปอ้วนอีกถูกไหมเพราะฉะนั้นการกระตุ้นระบบเผาผลาญของคุณให้มันเผาผลาญได้ดีเนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับซึ่งระบบเผาผลาญของร่างกายของเราตัวที่บ่งบอกว่าดีหรือไม่ดีมันก็คือปริมาณมวลกล้ามเนื้อในร่างกายนั่นเองหมอหนึ่งไม่ได้บอกให้คุณไปสร้างกล้ามให้เป็นมัดๆเหมือนพวกนักกล้ามนะแต่การที่คุณได้ใช้กล้ามเนื้ออยู่เสมอกล้ามเนื้อของคุณจับแล้วมันกระชับพวกเนี้ยมันจะทำให้หลังจากที่คุณผอมแล้วเนี่ยกลับไปกินเยอะขึ้นนะครับกลับไปกินแป้งบ้างนะครับกลับไปมีปาร์ตี้บ้างเนี่ยคุณก็จะไม่กลับไปอ้วนง่ายเหมือนเดิมแล้วเพราะคุณมีกล้ามเนื้อหรือระบบเตาเผาพลังงานที่ดีคราวนี้แล้วอะไรล่ะที่จะเป็นตัวที่จะบ่งบอกว่าเราจะสร้างกล้ามเนื้อได้ดีนะครับประกอบไปด้วยสององค์ประกอบหลักก็คือหนึ่งนะครับคุณต้องมีวัตถุดิบในการสร้างกล้ามเนื้อซึ่งมันคือสารอาหารประเภทโปรตีนนั่นเองก็ได้จากพวกเนื้อสัตว์นะครับนมนะไข่นะครับนะถั่วต่างๆหรือพวกเวย์โปรตีนพวกนี้ก็ได้นะครับนะการที่ทานอาหารจำพวกนี้ให้อิ่มจะทำให้คุณมีวัตถุดิบในการเอาไปสร้างเตาเผาพลังงานแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าแล้วจะทำยังไงถึงจะสร้างเตาเผาพลังงานได้นะครับหลังจากที่กินอาหารจำพวกโปรตีนแล้วนะครับคุณจะต้องออกกำลังกายโดยที่ใช้กล้ามเนื้อบางคนบอกว่าออกกำลังกายโดยใช้กล้ามเนื้อหมายความว่าอะไร คุณลองนึกภาพนะครับอะไรก็แล้วแต่บางคนออกกำลังกายแล้วบางคนเล่นฮูลาฮูปอ่าบางคนถามว่าหมอหนึ่งฮูลาฮูปลดน้ำหนักได้ไหมฮูลาฮูปออกกำลังเสร็จปั๊บถ้าคุณรู้สึกว่าคุณได้ใช้กล้ามเนื้อนั่นถือว่าโอเคแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเหนื่อยอย่างเดียวนะครับนะหายใจถี่อย่างเดียวแต่ไม่ได้รู้สึกปวดกล้ามเนื้อตึงกล้ามเนื้อเลยอันเนี้ยไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อนะก็จะไม่ใช่การออกกำลังกายที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้นะครับเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้จะต้องเป็นพวกการออกกำลังกายแบบ weight training นะครับนะ weight คือน้ำหนัก training คือการฝึกที่มีน้ำหนักเช่นบางคนอาจจะไม่ได้ใช้พวกน้ำหนักจากดัมเบลหรือลูกเหล็กอะไรเลยแต่ใช้น้ำหนักตัวนะครับเราจะเรียกพวกนี้ว่า body weight training เช่นการทำ squat นะการทำ planking นะครับหรือการทำบางคนจะเรียกว่าท่า crunch คล้ายๆ sit up แหละพวกนี้ก็จะได้ฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องด้วยนะพวก squat ก็ได้ฝึกพวกกล้ามเนื้อสะโพกกับหน้าขาเห็นภาพไหมนะครับเนาะการฝึกกล้ามเนื้อพวกนี้หรือการเต้นตามคลิปใน YouTube หลายๆคลิปเนี่ยซึ่งได้ใช้กล้ามเนื้อเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถฝึกเตาเผาพลังงานของคุณได้แล้วคุณก็จะสามารถนำไขมันในร่างกายของคุณมาใช้ได้เยอะมากขึ้นนะครับนะนี่คือข้อที่สี่เนาะข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะครับก็คือการออกกำลังกายแบบ cardio นั่นเองแต่หลายคนเนี่ยเคยมีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการออกกำลังกายแบบ cardio ว่าเขาว่ากันว่าจะต้องออกกำลังกายให้ได้นาน สี่สิบห้า นาทีขึ้นไปวิ่งให้ได้นาน สี่สิบห้า นาทีขึ้นไปถึงจะผอมลงได้ซึ่งหมอหนึ่งบอกเลยว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับเนาะเพราะว่าอะไรหมอหนึ่งพิสูจน์มาแล้วว่านักเรียนของหมอหนึ่งเนี่ยในกลุ่มเนี่ยแต่ละคนเขาไม่ได้ออกกำลังกายหนักเลยคนที่ชอบออกกำลังกายก็มีแต่คนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายเขาก็มีซึ่งเขาใช้เวลาในการออกกำลังกายแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวันเท่านั้นเองลองนึกภาพนะเฮ้ยแต่ก่อนเคยเชื่อว่าต้องออกกำลังกาย สี่สิบห้า นาที หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงเราไม่มีเวลาเราก็เลยเลือกที่เราจะไม่ทำเลยถูกไหมแต่ถ้าคุณทำข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาถูกต้องนะคุณสามารถเอาไขมันทั้งตัวมาใช้ได้พร้อมกันเลยเนี่ยสองสัปดาห์คุณก็เห็นผลแล้วนะครับนะโดยที่คุณออกกำลังกายคุณอาจจะเต้น cardio ตามคลิปแค่สิบนาทีต่อวันคุณก็จะเริ่มเห็นผลเลยเพราะคุณเริ่มสลับระบบพลังงานจากการใช้แป้งใช้น้ำตาลนะจากการที่ทานตลอดทั้งวันจากการที่ทานจุกจิกตลอดมาเริ่มใช้ไขมันเป็นพลังงานในระหว่างวันได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นคุณออกกำลังกายแค่สิบหรือสิบห้านาทีถ้าคุณสลับมาใช้ไขมันเป็นพลังงานได้ สิบถึงสิบห้า นาทีนั้นก็จะทำให้คุณผอมลงได้อย่างเห็นได้ชัดในระยะเวลาสั้นๆเลยด้วยซ้ำโอเคไหมนะครับเนาะเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายถ้ามีเวลาแล้วออกได้นานมันจะดีในแง่สุขภาพของคุณแต่ในแง่การลดน้ำหนักหมอหนึ่งบอกเลยว่าคุณไม่จำเป็นต้อง cardio นานเลยนะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้น ห้า ข้อที่หมอหนึ่งฝากวันนี้นะครับคุณสามารถเอากลับไปใช้ได้เลยนะข้อที่หนึ่งคือลดแป้งลดน้ำตาลนะไม่ได้บอกให้งดนะแต่บอกให้ลดลงนะครับอย่างน้อยเคยกินเยอะแค่ไหนลองตัดออกครึ่งนึงคุณจะเห็นผลเลยข้อที่สองคือหยุดทานจุกจิกเอาไปทานในมื้อให้หมดเช้าเที่ยงเย็นเช้าเที่ยงเย็นนะครับนะข้อที่สามปรับเวลาให้มีช่วงของการหยุดทานให้มันนานขึ้นเช่นเคยทานตอนแปดโมงเช้านะครับหยุดกินเที่ยงคืนอันนี้มันเยอะเกินไปกินทั้งวันก็สลับมาเป็นทานแปดโมงเช้าหยุดสองทุ่มอย่างน้อยให้ครึ่งครึ่งนะสิบสองชั่วโมงกินสิบสองชั่วโมงอดหรือเริ่มชินแล้วก็ปรับเป็นนะครับเริ่มแปดโมงไปหยุดหกโมงเย็นหรือไปหยุดห้าโมงเย็นคุณจะมีช่วงเวลาของการหยุดทานเนี่ยที่นานขึ้นเนาะนี่คือข้อที่สามแล้วข้อที่สี่ก็คือ สร้างกล้ามเนื้อให้มันมากขึ้น จากการที่ทานโปรตีนให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ออกกำลังกายโดยที่มีการใช้กล้ามเนื้อเนาะยิ่งตึงๆตึงๆกล้ามเนื้อพวกเนี้ยจะรู้สึกว่าร่างกายของคุณจะสร้างกล้ามเนื้อได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะครับออกกำลังกายแบบ cardio บ้างให้สุขภาพแข็งแรงมีเวลาเท่าไหร่ออกเท่านั้นนะครับดีที่สุดในจุดที่คุณน่ะสามารถทำได้โอเคไหมนะครับเนาะถ้ารู้สึกว่าวันนี้นะครับได้ความรู้อะไรกลับไปก็ลองสรุปและเขียนมาด้านล่างว่าหลังจบคลิปนี้คุณจะไปทำอะไรบ้างนะครับเพื่อให้คุณสามารถลดไขมันทั้งตัวได้ในระยะเวลาสั้นๆนะครับเนาะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวมาหนึ่งมาตอบด้านล่างนะครับ